สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิกกี้ก็พาทุกคนมาชมความสวยงามของชวนชมที่มีลักษณะ ใบด่างนะคะ ใบด่างแบบนี้ก็ กิกกี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเพราะว่าประสบการณ์ในการปลูกชวนชมก็แทบจะไม่มีเลยนะคะทุกคนก็ถือว่าเป็นใบที่สวยงามมากๆค่ะส่วนราคานะคะราคาก็สูงเป็น2เท่าของราคาชวนชมทั่วไปนะคะ และช่วงนี้นะคะกวักมรกตก็มาแรงมากๆค่ะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่ รอคอยหรือว่า รอปลูกนะคะกิกกี้ก็กำลังแยกขยายนะคะคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆชมความสวยงามทั่วๆไปค่ะและนี่ก็คือ ชวนชมที่มีลักษณะใบด่างนะคะใบด่างแบบนี้นะคะก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบนะคะยิ่งเราปลูกใกล้ๆกับกวักนะคะทุกคนกวักมรกตด่างเนี่ยโอ้โหด่างเข้ากันเข้ากันเลยค่ะสำหรับกวักมรกตด่างกับชวนชมด่างนะคะสีก็ใกล้เคียงกันก็ถือว่า เป็นไม้มงคลที่สวยงามนะคะดูก็ดูเพลินๆดูสร้างความสุขให้กับคนชมแล้วก็คนที่ปลูกนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามดูคลิปกิกกี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับกิกกี้ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ